ใจเลย
โอ้โหทุเรียนลูกหัวใจครับอือหือ
นี่ลูกลูกลูกไหนดี
สงสัย คนหิ้วกำลังมีความรักครับ
นี่ลูกลูกลูกไหนกันนะนี่นะเด้ ไม่ตึงจังวะ
อืม
นี่ลูกนี่
ลูกลูกเนาะ โอ้ ลองชั่งให้ดิ โอ้
เกา
โอ้กาว
เนียบเลย เกา
กาวโล
ลูกลูกอะไรลูกเดียว
ฮัลโหล
ครับ
เร็ว
ลูกนี่เกาเว้ย
โอ้กาวเหมือนเวะ
ไอ้ลูกงูเป้โบเดี๋ยวไปไม่มา
อืมตอนไม่หมากันหน่อยเห็นนะ
อืมงั้นกลางนะลงไปยังไงติดเป๊ะด้วย
อืม
เจ็ด
โอ้เจ็ดดิ โอ้ติดเจ็ดพอดี
อืม
เนียบเนียบ
ไม่ธรรมดาแต่ละลูก
ยังยังเลย ลูกตรงนี้เกาทิศแล้ว เห็นไหม
อืม ฟิวอย่างฝีมือเกิน เช็ครู้เลยอยู่นะ ฮะ ไปได้แค่นั้นไป จ้า เดี๋ยวก่อนไปตัดต่อน้องสิ
สี่อ่ะพุ่ม
ไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ตับ ไอ้ตับตับ
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เมียยกทีเว้ย
เอารถรุ่นไปมั้ย
ตัวทีมดีเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังเก่งก่อน เรื่องนกความไหม
เอารถรุ่นไปมั้ยเดี๋ยวรถรุ่นไปมั้ย เอารถรุ่นไปมั้ย
เมื่อนกกระเป๋าไหนจะนิ้วไหม